รู้ทันดวงชะตา ปี สองห้าหกเจ็ด หรือปีมะโรงธาตุไม้ของผู้ที่เกิดในปีเถาะและปีมะเส็ง อันดับแรกเรามาดูดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะกันก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผู้ที่เกิดปีเถาะต้องบอกเลยว่า ปีนี้คุณต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลา และรักษาความน่าเชื่อถือของคุณให้ดี เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จ จะร่ำรวย หรือจะจนมันอยู่ที่ตรงนี้ล่ะ หลังนั้นผู้ที่เกิดในปีเถาะต้องทำทุกอย่างอย่างซื่อสัตย์ เพราะความซื่อสัตย์นี้จะช่วยหนุนนำความมั่งคั่ง และความมั่งคั่งให้กับชีวิตของคุณ รวมถึงผู้ที่เกิดในปีเถาะในปีนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีจากทางไกล เดินทางไปเที่ยว เดินทางไปพักผ่อน จะช่วยหนุนนำดวงชะตา แต่แม้ว่าปีนี้ผู้ที่เกิดปีเถาะถือว่าเป็นปีที่ดีมาก แต่ต้องระวังศัตรูหรือคนที่มาคอยอิจฉา คนที่มาคอยขัดแข้งขัดขาเอาตัวคุณ นั้นไปนินทา และที่สำคัญต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากๆ เพราะว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับการหายใจ โรคเครียด โรคไมเกรน โรคมึนหัว โรคสายตาจะสร้างความกวนใจให้กับผู้ที่เกิดปีเถาะในปีนี้ บทสรุปของผู้ที่เกิดในปีเถาะ ดวงชะตาถือว่าพลิกฟื้น ขอเพียงแค่คุณนั้นตั้งใจจะสำเร็จเดินทางไกล จะนำพามาซึ่งความสุข จะได้พบเจอคนดี โอกาสดีจะมีโชคตลอดปี เจาะลึกปีพศเกิดที่จะได้รับผลดีและควรระวังตามธาตุปีที่เกิด ของผู้ที่เกิดในปีเถาะ ผู้ที่เกิดปีเถาะมีเกณฑ์ที่ดวงชะตาจะรุ่งเรือง มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวย คือคนที่เกิดปีเถาะในปีพศ สองพันห้าร้อยหก และปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ส่วนผู้ที่เกิดปีเถาะที่ถือว่าไม่ดีไม่เสียต้องทำอะไรด้วยตัวคุณเอง คือผู้ที่เกิดปีเถาะในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ผู้ที่เกิดปีเถาะในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ และผู้ที่เกิดปีเถาะในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ และสำหรับผู้ที่เกิดในปีมะเส็งในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งในปีนี้ที่เห็นเด่นชัดนั่นก็คือคุณมีดวงต่างประเทศ และสุขภาพของคุณนั้นจะแข็งแรงขึ้น การงานธุรกิจสิ่งที่คุณคิดจะประสบความสำเร็จแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับงานที่ทำ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่พัฒนาดีขึ้น รวมถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มทำธุรกิจที่คุณนั้นต้องการ แต่ผู้ที่เกิดในปีมะเส็งในปีนี้ต้องระวัง ในเรื่องของคำพูด ระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสาร และอย่าจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีตมากเกินไปมิฉะนั้นคุณจะก้าวต่อไปไม่ได้ ปีนี้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้ออสังหา ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านหรือรถ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นหนี้ก้อนใหญ่ เพื่อที่คุณนั้นจะนำเงินมาลงทุน หลังนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งต้องคิดให้รอบคอบ ปรึกษาคนรอบตัวให้ดี สำหรับเรื่องราวความรักถือว่ายังเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรหรือหวือหวาหรือโดดเด่น แต่จะมีการใช้เวลาร่วมกันมากยิ่งขึ้น บทสรุปของคนที่เกิดปีมะเส็ง คุณนั้นจะมีความคาดหวัง สิ่งที่คุณนั้นกังวลจะได้รับคำแนะนำที่ดี รวมถึงได้รับความช่วยเหลือ คุณมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัว มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง เจาะลึกปีพศเกิดที่จะได้รับผลดี และควรระวังตามธาตุปีที่เกิด ผู้ที่เกิดปีมะเส็งที่มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและร่ำรวย คือผู้ที่เกิดปีมะเส็งในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และปี สองพันห้าร้อยแปด ผู้ที่เกิดปีมะเส็งที่ถือว่าดวงชะตาไม่ดีไม่เสีย นั่นก็คือผู้ที่เกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และผู้ที่เกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งที่ควรระวังในปีนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารการสัญญา ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคดีความนั่นคือผู้ที่เกิดในปีมะเส็งในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ และปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และสุดท้ายนี้สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ โปรดกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์คำว่าสาธุ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรัก และคนรอบตัวที่เกิดปีมะเส็งและปีเถาะได้ฟัง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้กับคนที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาแบบไม่ขาดสาย ถือหวยรวยลอตเตอรี่กันทุกคนทุกคนด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ